กราบนมัสการขอโอกาสค่ะท่าน
อ่าว่าไง
พอดีน้องชายเพิ่งเสียชีวิตเมื่อ25 เดือนที่แล้วเองค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ได้มีโอกาสฟังธรรมพุทธวจนะเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็สามารถจะท่องพระสูตรได้
อ๋อ อืม
แล้วก็มาสอนพวกญาติพี่น้องเพื่อแสดงธรรมให้ทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้
อืม
ค่ะ ซึ่งเป็นความ ประหลาดมากตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะ ท่องพระสูตรได้เยอะมาก
อ่าฮะ
แล้วสามารถแสดงธรรมได้อย่างง่ายดายเอาคำจากพระโอษฐ์มาเนี่ยนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมาก แล้วเขาก็มาย่อยย่อยย่อยแล้วก็มาเรียบเรียงทำให้พวกเราเนี่ย
ใช่
ได้สดับฟังได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็ปฏิบัติตาม
อืม อืม
กันมาเลยนะคะ
จากศูนย์มาเลยเนาะ
ค่ะ ตอนนี้เนื่องจากวันที่24 พวกเรามี meeting กัน ใน family นะคะประมาณ
อ่าฮะ อ่า
30 กว่าคนเนี่ยก็มารวมกันที่บ้านหมดเลย แล้ว 25 เขาก็ละสังขารไปนะคะ
อ่าฮะ อืม
ด้วยที่เขาหมดห่วงกับทุกสิ่งทุกอย่างเราได้คุยกันทุกเรื่องไปแล้วนะคะ
อ่าฮะ
แต่ขณะที่ก่อนที่เขาจะละสังขารอะไรไปเนี่ยค่ะ เขาก็เป็นโรค ALS
อ่าฮะ
นะคะ ก่อนหน้านี้เป็นประมาณ 3 ปีกว่าแล้ว แล้วเขาก็ดวงตาเพิ่งมาเห็นธรรมนะคะ
อืม อืม
ในช่วงที่เขาป่วย เขาก็ศึกษาธรรมะมาหลาย สถาบันมากนะคะ
อืม
ลองผิดลองถูกไป ลองทุกสำนักโดย
อืม
ดูจาก YouTube
อ่าฮะ
นะคะ ไปอยู่เมืองจีนก็ไปศึกษาธรรมโดย YouTube ทั้งหมดเลย
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยเขามาทำวิดีโอไว้นะคะ
อ่าฮะ
ตอนก่อนเสียชีวิตนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรไปเนี่ยให้เปิดวิดีโออ่าน
อืม
แล้วเขาก็ลึกซึ้งในพุทธวจนะมากที่สุด
อืม
เขาก็ให้เหตุผลว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรไปเนี่ยให้นำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยให้มาบริจาคเพื่อเผยแพร่พุทธวจนะด้วยค่ะ
อืม อ๋อ
แล้ววันนี้ภรรยาเขาก็จะเตรียมเงินมามอบให้กับ
อ๋อ
พระอาจารย์เพื่อเผยแผ่พุทธวจนะเป็นจำนวนเงิน
อ่า
200,000 ขอทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
อ้าวสาธุ
แล้วอยากจะโชว์รูปนะคะ
อืม
เพราะว่าเขาเนี่ยหลับไป
ได้ได้ ดูสิ
ด้วยความอาการที่สงบมาก
สงบไหม นี่อาการเดียวกันทุกศพ
ไม่ทุรนทุรายเลย
นิ่งนิ่งสนิทนี่คือสิ่งที่คนไม่เคยเสพพบไม่มาเสพพบของจริงไง
ค่ะ
ถ้าเห็นสภาพศพของจริงเนี่ยโยม เอาไปให้ถ้าคนกำลังดิ้นฟังคำพุทธเจ้าเนี่ยหยุดทันทีนะ
ค่ะ
โยมลองเลยศพกำลังดิ้นดิ้นเนี่ยนะฟังคำพุทธเจ้าปุ๊บจะค่อยๆนิ่งนิ่งนิ่งแล้วจากนั้นขณะตายเนี่ยไม่มีอาการกระตุกกระตึกอะไรเนี่ยนะ
เดี๋ยว ค่ะ เขาไม่กระตุกเลยค่ะ
นิ่งมากเลย
แล้วไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนนะคะ
อืม
เสียวันจันทร์กว่าจะเผาวันจันทร์อีกจันทร์หนึ่งนะคะ
อืม อาทิตย์หนึ่งเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนเลยตัวยังนิ่มเหลืองเหมือนเดิม
เป็นยังไง ยังนิ่มเหลืองผ่องเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวโชว์รูปได้เลยค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าถ่ายไว้เหมือนกันค่ะ
อันนี้โยมกับอาตมาไม่รู้จักกันนะ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักค่ะ เพราะว่านี่มาเจอพระอาจารย์ครั้งแรกเองค่ะ
อ่าใช่อาตมาไม่เคยเห็นหน้าโยมเลย
ค่ะ ค่ะ
นะ
แล้วก็
ต้องบอกไว้ก่อน
ค่ะก็ดีใจมากค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาไปแบบสงบมากเขาไม่ทุรนทุรายอะไรทั้งสิ้นแล้วเนื้อตัวเหลืองแล้วนิ่มด้วยอะค่ะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
คือเป็นความภาคภูมิใจแล้ว
ใช่
ดีใจเนี่ยค่ะภาพก่อนวันที่จะเสียวันเดียวเขายังปกติอยู่เลยอะค่ะ
อ่า อ่า
ค่ะ
ญาตินี่ดีใจเลยนะไม่เศร้าใจเลยเพราะสังโยชน์ห้าสิ้นเป็นอริยบุคคลขั้นที่สามไปแล้ว
ค่ะ
นะ
แล้วเขาได้เทศแสดงธรรมนะคะวันอาทิตย์เนี่ยค่ะ25เนี่ยเอ๊ะ24ใช่ไหมอาจารย์
ไหนดูภาพ อ่า ก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเหรอ
ก่อนเขาจะตายวันเดียวเขาแสดงธรรมให้พวกเราฟังเป็นหลายชั่วโมงเลยค่ะ
โอ้สติดีมากเนาะ
เนี่ยค่ะภาพเขาวันที่เขาเสียชีวิตอะค่ะ
อ๋อ
ไปอย่างสงบอะค่ะ
อืม
นอนไปพอดีโยมก็ได้โทรมาหาเขาเขาบอกเขาขอนอน
อืม อืม
แล้วเขาก็ฟังธรรมจาก
อ๋อก่อนไปนี่ยังเดินเหินได้เลยเหรอ
ยังเดินค่ะทานข้าวด้วยกันตอนเช้าปกติอะค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ค่ะเขาเหมือนละสังขารไปอย่างนั้นนะคะ
โอ้ อ๋อ โอ้ตายดีเนาะนี่นะเนี่ย
ค่ะ
นะ
ดูภาพนะคะ
เออ
เห็นลูกข้างๆนะคะที่นอนอยู่ข้างเตียงอะค่ะ
อ่าฮะ
สีออกชมพูเลยแต่ตัวเขาสีเหลืองทองอลามมากเลยอะค่ะ
อ่า
เนื้อตัวนิ่มตลอดถึง8วันเลยค่ะ
อ่าฮะ อืมยาก็ไม่ได้ฉีดนะ
ไม่ฉีดเลยค่ะจะลองพิสูจน์พุทธวจนะนะคะท่าน
อ่า <laughs>
<laughs> นี่ค่ะภาพก่อนตายเนี่ยค่ะภาพก่อนตายเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
ค่ะ แล้วนี่พอเสียชีวิตแล้วจะเหลืองค่ะ
โอ้นี่ผ่องมากนะ อ่าฮะ อ่า โห
ถึงวันเผาหน้ายังอย่างนี้เลยค่ะถึงวันเผาหน้าอย่างนี้เลยค่ะ
รอกตันอยู่อีก <laughs> เหรอ
ค่ะ
อ่า
ปากก็จะมีสีเลือดแดงๆ
อ่า โอ้โห เอาใครไม่อยากได้ก็ไม่ว่าไม่ว่า <laughs> ไม่ว่า เออ ใครไม่ฟังก็ไม่ฟังไม่เป็นไร <laughs> เห็นนะตายไม่เสียใจเลยมาญาติ
เสียใจรู้ว่าเขาไปดีเลยค่ะ
<laughs> ใช่ นะสุดยอดเลย
บอกให้เขาไปรอนะคะท่านเดี๋ยวจะตามไป
เออ เออนะ นะ เดี๋ยวนี้มิติใหม่ตายแล้วยิ้มกันหมดเลย <laughs> ไม่เศร้า
นี่กำลังล่ำลา
แล้วก็เชื่อมั่นได้เลยนะภพนี้ภพหน้าเนี่ยนะมันเห็นชัดเลยโยมเนี่ย <coughs> โอ้ดีมากเลย ส่งมาให้โยมวัดหน่อยสิได้เก็บไว้อาตมาเก็บข้อมูล
ค่ะยินดีค่ะค่ะ
<laughs> เผยแพร่ได้เนาะ
ค่ะยินดีค่ะ
อ่า